สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ ไม่ว่าที่เป็นหกล้อดำหกล้อเคน หรือหกล้อคอกนะครับ ทุกชนิดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ผมมีพาทุกท่านนะครับมาเบิ่ง รถที่เขาไหมนะครับ รถที่เขาไหมเขามามือนี้เลยนะครับ เขามามือนี้เลยผมซื้อกลางอากาศนะครับ ผมซื้อกลางอากาศเลยบ่ได้ไปเบิ่งรถนะครับเห็นแต่ในรูปซื้อเลยนะครับเพิ่น เพิ่งขับมาส่งนะครับเพิ่นเพิ่งขับมาส่ง ขับมาหอดเมื่อกี้นี่นะครับ เป็น NKR นะครับ เป็น NKR ร้อย สามสิบแรงนะครับ เป็น NKR ร้อยสามสิบแรงหลังคาโดยสารนะครับ ปีสี่ห้านะครับ ปีสี่ห้า เทอร์โบพาวเวอร์นะครับ ซื้อกลางอากาศเลยเห็นตะลูปซื้อเลยนะครับ รถท่านได้เบิ้งหอดรถนะครับ เดี๋ยวห้องมาเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ในส่วนเรื่องของราคานั้นผม ที่ว่าท่านได้บอกนะครับ เรื่องราคาก็จังโทรมาคุยกันที่หลังนะครับว่าเดี๋ยวตามสภาพ หรือว่าสิให้ทาง อู่เฮาเก็บงานให้นะครับ กะเบิ่ง สภาพ คร่าวๆแล้วก็ รถก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่ ก็สิมีเก็บงานแหน่นิดหน่อยนะครับ ก็บ่น้อยดอกก็สิเก็บหมดคันล่ะนะครับ ก็สิได้เก็บหมดคัน เดี๋ยวเรามาไปเบิ่ง สภาพโดยรวม ของรถคันนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากภายใน รถเดิมดีอยู่นะครับรถเดิมดีอยู่บางดีนะครับ รถเดิมดีมาก ไปยัง รถเดิมดีอยู่นะครับ เดิมเดิม ผมว่าท่านได้เห็นรถเลยครับนี่ กับเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ พื้นกะ บ่ผุ พื้นไม่ผุ น็อตประตูยังว่าท่านได้เคยขันเลยนะครับ น็อตประตูยังไม่เคยขัน น็อตประตูยังไม่เคยขัน สภาพภายในก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าสวย ถือว่าสวยแล้วก็เดิมนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็เดิม ระบบไฟ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมด เห็นไหมเนาะ เลขไมล์อยู่ที่สี่แสนสองนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สี่แสน สองหมื่นหกพัน เก้าร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนาฬิกาใส่ได้นะครับ กระจกกระจกข้างฝั่งนี้มันแตกเพิ่น ก็เลยเอา เอามาให้ใหม่นะครับ ลายเบาะเดิม ลายเบาะเดิมจากศูนย์ จะต้องได้ห่อใหม่นะครับห่อเบาะหนังใหม่ น็อตประตูยังไม่ขยับทั้งสองข้าง อืม พื้นข้างนี้มีผุหน่อยหนึ่งนะครับ พื้นข้างนี้มีผุนิดหนึ่ง หัวเทือโอเคอยู่นะครับ มาดูคัดซีกัน คัดซียังไม่ทันได้ดามหลังเลยนะครับสีใสมาก สีสวยมากนะครับ ยังบ่ทันได้เคยเก็บสีจากเสียเลยนะครับ ยางรู้สึกว่า มียางหลังฝั่งขวานะครับ ที่บ่ได้ อีกสี่เส้น ถือว่าดีเลยนะครับ โอ้งามนะครับคัสซีงามอยู่คัสซีงาม คัสซีสวยมากโอ้คือเป็นสั้นๆจักสีนี่ คัสซีสวยมากนะครับ คัสซีสวยมาก โอเคอยู่นะครับ กระบะ กระบะมีใหม่ อืมจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ชั้นข้างกับผมมีใหม่นะครับมีแต่เหล็กซื่อ แต่น็อตน็อตยึดน็อตยึดตรงพวกตรงพวกหยังพวกไม้ข้างล่าง ยังแน่นอยู่นะครับต้องได้ปูพื้นไหม ปูพื้นไหม สงสัยต้องได้เปลี่ยนลูกไหมนะครับกระบะ แต่ว่าหลังคาโดยสารกะ หลังคาโดยสาร หลังคาค่าโดยสารก็งามอยู่นะครับ ทาสีเขา อืม เป็นยางเกียรห้าศูนย์ อืมงามอยู่นะครับ ในเรื่องของคัสซี ชื่อรถกลางอากาศนะครับ ซื้อรถกลางอากาศ อ่ะก็ถือว่า ถือว่างามอยู่ ถือว่างามเลยนะครับในเรื่องของคัสซี ไปเบิ่งเครื่องกัน ไปดูเครื่องกัน เดิมดีอยู่นะครับรถเดิมดีอยู่ โอ้ โอ้เครื่องงามคักนะครับ โอ้เครื่องสวยมาก บ่ท่านในล่างเลยบ่ท่านในหยังเลยนะครับเพิ่นหัวก็ขับมาส่งเมื่อกี้นี่นะครับ โอ้เครื่องสวยมาก เครื่องสวยมากเครื่องสวยมาก โอ้เครื่องงามแห้งนะครับน็อตยังวัดท่านไม่เคยขยับเลยนะครับ น็อตยังไม่เคยขยับ โอ้เครื่องงามแห้ง เครื่องงามแห้งนะครับ แห้งคักแห้งเนียเลย เอกสารแจ้งมเจ็ดเก้าแล้วนะครับ เอกสาร เอกสารแจ้งมเจ็ดเก้าแล้ว ระระบบแอร์ไม่มีนะครับระบบแอร์บ่มี ระบบแอร์ไม่มีโอ้ตัวเครื่องงามแห้งนะครับ เครื่องงามแห้งเครื่องงามแห้ง เครื่องสวยมาก โอ้นิ่มคักเลยนะครับ เจ๋วเลยในเรื่องของเครื่องนะครับ แต่ระบบแอร์บ่มีนะครับไดชาร์จ ไดชาร์จน่าจะเป็นไดชาร์จใหม่นะครับ ไดชาร์จใหม่ โอ้เครื่องนิ่มแห้งเครื่องนิ่มคักเลยนะครับ เครื่องนิ่มมาก ไม่ ไม่มีอายเลย เครื่องดีนะครับเครื่องดีถึงดีมากเลย นะครับ เครื่องดีถึงดีมาก นี่นะครับ นี่คือรายละเอียด ทั้งหมดของ รถคันนี้นะครับ เขามาใหม่ สื่อกลางอากาศเลยก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับถือว่าผ่านอยู่ ก็ ต้องได้เก็บงานนะครับต้องได้เก็บงานหรือท่านใดนะครับท่านใดที่อยากได้ ตามสภาพก็ จังโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่นะครับ ก็โทรเข้ามาติดตามหน้าสอบถามกันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ กับ NKR หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่ห้านะครับ ถ้ามาเก็บงานก็เก็บงานให้ได้นะครับ หรือเสียไปตามสภาพเลยก็ได้นะครับ เทอร์โบ power ไม่มีแอร์นะครับแอร์บ่มีนะครับเด้อ แอร์บ่มีบ่มีระบบเลยนะครับ เอกสารแจ้งมเจ็ดเก้า เครื่องดีคัสซีสวยมากนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้น้ำเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดทางเพจกะช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับทาง YouTube ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับทาง YouTube กะฝากทุกท่านไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ